สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ผมมีเพจอยู่ที่ Facebook นะครับ ที่ facebook.com/photobyrapeepat นะครับ ก็เข้าไปกดไลค์ติดตามผลงานของผมกันได้นะครับ โอเค วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเทคนิควิธีการทำภาพแบบ Vintage นะครับ หรือโทนสีเก่าๆหน่อยนะครับ จากภาพต้นฉบับแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ วิธีง่ายๆนะครับ ไม่กี่นาที โอเคนะครับ ขั้นแรกนะครับ ก็เปิดภาพที่ต้องการขึ้นมานะครับ เมื่อขึ้นมาแล้วผมจะทำการลดความสดของสีลงนิดหน่อยนะครับ ไปที่ layer นะครับ New Adjustment Layer เลือก Hue Saturation นะครับ หรือจะมาคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ วงกลมตรงนี้นะครับ เลือก Hue Saturation นะครับ ก็จะมีหน้าต่าง Hue Saturation ขึ้นมานะครับ ตรง Saturation นะครับ ให้เราเลื่อนมาทางซ้ายนะครับ สังเกตภาพสีก็จะซีดลงไปนะครับ ก็เลื่อนเอาตามความเหมาะสมนะครับ ตามความชอบว่าสักประมาณ 20 โอเคกำลังดีนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะมาใส่ effect โทนแบบ Vintage นะครับ ก็ไปที่ layer นะครับ New Adjustment Layer นะครับ เลือก Gradient Map นะครับหรือจะมาตรงวงกลมตรงนี้ที่เดิมก็ได้นะครับ เลือก Gradient Map ก็จะมีแถบ Gradient ขึ้นมานะครับ ขั้นแรกนะครับ ตรง normal นะครับ blending mode นะครับ ตรงนี้ให้เราเลือกเป็น soft light นะครับ จากนั้นตรงสีตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ จากนั้นคลิกตรงเฟืองตรงนี้นะครับ คลิกลงมานะครับ ให้เลื่อนหาคำว่า photographic toning ก็ตอบโอเคไปนะครับ ตรงนี้จะมีสีให้เราเลือกหลายสีนะครับ ให้เราลองทดลองคลิกไล่ไปเลยครับ ว่าเราชอบโทนสีแบบไหนนะครับ มีหลายโทนสีนะครับ ก็ผมเอาเป็นโทนนี้แล้วกันนะครับ ดู Vintage หน่อยนะครับ คลิกตรงนี้ทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ภาพของเราก็จะเป็นโทนสีนี้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมจะใส่ขอบดำให้กับภาพนะครับด้วยวิธีง่ายๆเหมือนเดิมนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้เราคลิกขวาที่ Layer Background นี้ก่อนนะครับ เลือก Flatten Image นะครับ เพื่อจะรวมทุก layer เป็น layer เดียวกัน จากนั้นไปที่ Filter นะครับ เลือก Lens Correction ให้ติ๊กตรง Geometric Distortion ตัวนี้ออกนะครับ จากนั้นไปที่แถบ Custom ตรงนี้ครับ สังเกตตรง Vignette ตรงนี้นะครับ ตรง Amount ตัวนี้นะครับ ให้เราเลื่อนมาทางซ้ายนะครับ สังเกตขอบภาพจะเริ่มมืดนะครับ เราก็เลื่อนเอาตามความชอบนะครับ ประมาณนี้นะครับ คลิกโอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ